ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของลูกแก้วพาปัง วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้ วิ่งรูด เจ็ด กับ สี่ ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ และ สี่ศูนย์ ชุด สาม ตัว ศูนย์เจ็ดสี่ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ